กลับมาชมกันต่อกับดวงของชาวราศีสิงห์ในปี 2569 ที่ดวงเหมือนจะแย่ แต่อาจารย์ลักษณ์มีทางแก้รออยู่แล้ว ไปชมกันได้เลยครับ
คือนอกจากกุศลกรรมบท10แล้วอ่ะมีวิธีแก้แบบอื่นอีกไหมครับ
ไม่ค้าความ
ครับ
ไม่ต่อความยาวสาวความยืดกับใคร
โอ้โห
ถ้าต่อความยาวสาวความยืดไม่จบ
ครับ
สมมติว่าแมนเนี่ยเขาไม่พอใจที่เขาถูกอยุติธรรมเขาไปเล่นต่อไม่จบ ข้อ
อืม
2โบราณว่าถ้าโดนมุมอย่างนี้ต้องให้หาต้นธรณีสารมาผูกที่บ้าน
อื้อฮือ
น้องแมนก็ขอผมเพราะผมมอบให้คุณแมนไปแล้ว
ครับอืม
นะ ข้อต่อมาดวงชะตานี้ต้องมีที่ปรึกษาทางบัญชี
ครับ
ที่ปรึกษาทางกฎหมายที่มีมาตรฐานอย่าทำอะไรผิดกฎหมายอย่าทำอะไรผิดในมาตรการทางการเงินทั้งในครอบครัวส่วนตัวต้องเคร่งครัดมาก
ครับสรุปง่ายๆคือราศีสิงห์สิ่งที่ทำ2อย่างครับ1พึงระวัง2ต้องสังวร
ถูก
แล้ว ตอนนี้เรารู้แล้วว่าดวงเป็นยังไงสิ่งที่ควรทำทำยังไงตอนนี้กลับมาครับ
อีกข้อหนึ่งนะต้องเตือนเลยนะใครเป็นคนโสดหรือมีครอบครัวแล้วมันจะมีคนเข้ามายุ่งเกี่ยวคนอื่นๆแล้วเราอย่าไปหลงหน้ามืด หลงพัง คือไม่เหมาะเลยกับการที่จะมีคู่ครอบครองหรือมีคู่แล้วไปมีคนอื่นเนี่ยมันพังเลยนะ
โอ้โหในทุกมิติเลยครับนี่ฟังดู
มันเป็น มันหนักมาก
เอาอย่างนี้อาจารย์คือราศีสิงห์เนี่ยฟังดูเนี่ยไม่ว่าเรื่องครอบครัวเรื่องความรักเรื่องการเงินหนักหมดมีอะไรพอที่จะเป็นความหวังของราศีสิงห์ไหมอาจารย์ดูเนี่ย
มีครับ
ครับ
มีช่วงหนึ่งนะครับตั้งแต่วันที่20ตุลาคมปี69คือปลายปีเลยนะครับ
ครับ
จนถึงวันที่9กุมภาพันธ์ปี
ครับ
2570ดาวพฤหัสบดีจะโคจรทับดวงชะตาบุญนำพากุศลนำส่งจะมีโอกาสดีๆมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ยิ่งถ้าเกิดได้ไปไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีปาฏิหาริย์เทพที่มีปาฏิหาริย์เปลี่ยนดวงชะตา จากร้ายกลายดี คือเทพอะไร
พระราหูครับ
เพราะฉะนั้น ต้องไปไหว้พระราหูสี่ภาคครับ
ครับ
ผมสร้างไว้แก้เคราะห์ เปลี่ยนดวงด้วยศรัทธาเหมือนพระเศรษฐีอธิษฐานใส่ทองใส่เงินเททองในแต่ละวัดและประดิษฐาน
ครับ
ภาคเหนือ อยู่ที่คณะสะดือเมืองวัดพระธาตุลุนชัย
ครับ
ภาคอีสานอยู่ที่วัดสาลอย จังหวัดนครราชสีมาภาคใต้วัดนางพญานครศรีธรรมราชภาคกลางวัดเจ้าอามลานเทพไปไหว้สักการะและหาเหรียญพระราหู ทรงครุฑรุ่นปฏิหารดวงชะตาพระราหู8ทิศมาติดตัว หรือมงคลพระราหูแหวนพระราหูอะไรก็ได้หรือหาพระราหูหลวงพ่อน้อยหลวงพ่อปิ่นก็ได้
ก็คือ ราศีสิงห์ควรหาพระราหู
ต้องมี สิ่งนี้เป็นอุปเทศโบราณเรียกอุปเทศ
ครับ
คือเป็นของทนสิทธิ์มีอิทธิฤทธิ เพราะคุณเจอมุมดาวร้าย
ครับ
อันแสดงถึงเงากรรมวิบากที่คุณทำที่คุณทำกรรมตามจูรกรรมวิภังคสูตรฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาในหลายชาติภพป่วยเจ็บไม่สบายหรือมีอุปสรรคภัยพานเนี่ยเพราะคุณทำลายสัตว์ทำร้ายสัตว์มาในหลายชาติภพมันเรียกเขาเรียกกรรมตามจูรกรรมวิภังคสูตรไม่ใช่ว่าพระราหูทำแต่ราหูเป็นเงากรรมของคุณที่เคยกระทำมากระทำมุมต่อคุณจึงต้องแก้ด้วยวิธีไปกราบไหว้บูชาและทำบุญ
ครับ ปิดท้ายอาจารย์ ส่งกำลังใจในแบบของอาจารย์ให้กับ ชาวราศีสิงห์หน่อยครับ
นอกจากที่ผมได้บอกกล่าวเนี่ยผมยังเชื่อมั่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ คุณลุงธรรมคิดว่าเวลาคนมีเคราะห์มีภัยเนี่ย ไม่สบายกายไม่สบายใจเนี่ยคนมักจะไปวัด เพื่อให้พระทำอะไร
รดน้ำมนต์
ถูกต้องแต่ทีนี้การไปรดน้ำมนต์มันง่ายหรือยาก
ยุ่งยาก
แล้วรู้สึกว่าพระหลังๆนี่เรามีเรื่องที่เห็นมันเป็นเรื่องที่ อะไรสารพัดสุดสารพันถูกต้องไหม
ครับไม่เชื่อไม่นับถือ
น้ำอบคันธมาศผมรับน้ำมนต์จากท่านเจ้าประคุณสมเด็จธงชัยที่ท่านเก็บเอาไว้มา 30-40 ปีนับพันพันพิธีมาใส่ในตุ่มแล้วผมก็ขอท่านมามีทั้งผงพระเบญจภาคีที่ท่านตำพระชำรุดใส่เอาไว้ด้วย
ครับ
ศักดิ์สิทธิ์แช่พระกิ่งไว้ด้วยผมก็เอามาผสมกับน้ำอบคันธมาศเพื่อให้ท่านทั้งหลายที่ใช้น้ำอบคันธมาศผสมน้ำอาบตัวล้างอมงคลเหมือนรดน้ำมนต์
อืม
ราศีสิงห์ต้องทำ
ครับ
ทุกวัน
ครับรดน้ำมนต์นะครับหรือใช้น้ำอบคันธมาศเนี่ยเหยาะให้สักครับ
เหยาะ 2-3 หยดในขันที่ใส่น้ำอาบตัวรอบสุดท้ายทุกวัน
ครับ ครับ
เสริมบุญราศี
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับข้อสรุปที่ให้กำลังใจคุณเชื่อเถอะครับอะไรที่เราไม่รู้ ไม่รู้เลย น่ากลัวครับ ความไม่รู้เป็นความน่ากลัวแต่ถ้าเกิดรู้แล้วมันต้องมีทางแก้ ผมบอกวิธีแก้แล้วนะครับประเด็นสำคัญคือ สุดท้ายมันจะผ่านไปเพราะมันมีจุดจอจอมเข้าสู่จุดเปลี่ยนคือ 20 ตุลาคมปี 69 ถึง 9 กุมภาพันธ์ปี 70 มันจะค่อยๆเปลี่ยนดวงจากร้ายกลายดีและพอเข้าปี 270 ดีแล้วครับ ตั้งแต่วันที่ 23 มิถุนายนปี 70 ถึง 14 พฤศจิกายนและ 16 มีนาคมปี 71 ถึง 20 กรกฎาคมดาวพฤหัสบดีจะโคจรทับดวงชะตาครับ
อืม
บุญกุศลคุณบุญความดีที่ทำทั้งหมดทั้งมวล มาตลอดการจะมาเสริมคุ้มรักษาแล้วพลิกเลยเป็นจุดดวงชะตาพลิกถ้าเกิดคุณฟอไม่สู้คุณจบเลยนะคุณต้องบอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อยู่ข้างหน้าอย่ากลัว อย่าตกใจ อย่าท้อแท้สู้แล้วชนะฟันธง
ช่วงหน้าเป็นคิวของชาวราศีกัน
คือสำเร็จอย่างรุ่งโรจน์แบบปรมาณูนิวเคลียร์ในปี 269 นี้ฟันธงครับ
รับชมแบบเต็มๆช่วงหน้าครับ